Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths, can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths, can I ever go back? Falling inside the black, falling inside, falling inside the black.
นี่นี่เราจะมารีวิวเฉยๆนะครับ
ก็ สวัสดี
ผมจะไปทำมันก็มีของตัวก็เป็นมา
รายการเซิร์ฟเวอร์ ครับ
อ่านี่ครับเขาจะสามารถมีตรงจุดตรงนี้นะครับ
อ้าวครับ นะเซิร์ฟเวอร์
เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำดูนะครับ
เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายนี้แป๊บนึง
นี่เราก็มาอยู่ในเอ่อ
ก็
เอ็ม ซี
เอ่อนี่มีดาบนะครับ
S นั่นเองนะครับ S
ก็
ก็
มีระบบ
เป็นเอ่อ
ต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ
เซิร์ฟ ซึ่งเอ่อ
มันนี่โอ้ชิตอ้าวตายแล้วเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งตาย
เราก็
เออ นะครับ มันก็สามารถประกันเอ่อ ทำประกันของนะครับ ได้ทั้งหมดหก ศูนย์ศูนย์ cash นะฮะก็เป็นของที่สุดยอดมาก นะแล้วเราก็จะเงินหมดเรื่อยๆนะครับ ก็เหลือแปดจุดหกสี่ครับ ก็นี่คือ quest เพื่อเอ่อเพื่อเงิน อี พี อะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมได้รับมาแล้วครับ ก็ค่าซอมบี้ทั้งหมดห้าสิบตัวนั่นเองครับ หรือจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า อันนี้ก็ เป็น เอ่ออะไรนะ ก็เป็นวิธีคุณว่ามาอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นโค้ที่ขาดเนี่ยครับ เราจะมาทำมาประมาณทั้งทุยประมาณทั้งหมด ห้าพัน นะครับ ร้านรับซื้อเลเวล อันนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่มันเกี่ยวกับคือ เราสามารถแลกเลเวลได้นะครับ ถ้าเราเลเวลเอ่อยี่สิบเนี้ย ก็เอามาแลกได้ สิบ หนึ่ง อะไรพวกเนี้ย เออ มาแลกให้หมดเลยครับ ก็ สำหรับ แล้วก็นี่ประตูวาร์ปนะครับ ในนี้ยังไม่มีนะครับ นี่ก็ไป Nether นะครับ มีตรงนี้เกาะกันเต็มเลยนะครับ นี่ พี วี พี นะครับ ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น home zone นะครับ สำหรับคุณที่ยังมีโปร สำหรับคุณที่มี protect เท่านั้นครับ เขาถึงจะไปได้นะครับ อันนี้ก็ไปเป็นช้อปปิ้ง อัน อันนั้นคนต้องรู้นะครับ เพราะเรา เล่นแค่รีวิวเฉยๆนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย เกินตัวเกินตาไปนะครับ ก็ อ่า นี่ซื้อยศฝากของ ฝากของได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวไปดูนึงนะ ฝากของนะครับ ผม ผมไม่เคยฝากเดี๋ยวผมมาฝาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออย่าตกนะครับ ขอเตือนอย่าตายในเซิร์ฟนี้ โอเค เซิร์ฟนี้มึงเสียตังค์ฟรีครับครับ ก็เซิร์ฟนี้นี่สมจริงนะครับ ถ้าดังเกินไปโอ้ยตังค์ที่หายไว้พวก อ่า อันนี้ก็สามารถจะฝากของได้นะครับ และนี่คืออะไรครับ อะไรครับเนี่ย สามารถฝากของได้นะครับ นะครับ ไอ้พวกนี้ก็โดนตบเกมแตกกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราจะเบาเสียงนะครับ เติมมา นี่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค เออขอตัดไปได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดไปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม เอ่อว่าขอตัดไป โอ้ ครับ หา ไป หาพลังงานบางอย่างนะครับที่ทำให้ทุกอย่างดี โอเคครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปหาสาเหตุไม่ได้นะครับก็มาต่อเลยครับก็ เอ่อ คุณก็นี่คือขายอาวุธนะครับมีขายโปรทงโปรเทค นะครับโปรเทคทั้งหมด เก้าพัน บี บี นะครับ เก้าพัน เก้าพัน เออครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะหาเงินง่ายนะครับ นี่ ห้าพัน ครับ ซื้อได้ดาบห้าเหรียญ ห้าพันห้าร้อย cash อืมไอ้นี่ไม่เคยซื้อนะรู้สึกดาบนี่โอ้โหที่ดาบเทพ แล้วเราสามารถทำดาบเองได้หรือเปล่านะครับโอเค ก็ไม่รู้เราต้องไปหาแร่เอานะครับก็คือขุดแร่เองนะครับ ก็นะถูกสบดูมี spider ตกเกียน spider ตกเกียนได้ด้วยครับผมเพิ่งรู้เนี่ยเคยมีซอมบี้ ลองโดลองโดวาคินโอ้โหสัตว์มีซอมบี้ด้วย อย่ามาอย่ามาใจเย็นครับ อืม อ๋อไงอย่ามาอย่ามา ปีนี้มันจะระเบิดตูดอย่างเดียวเลยสัตว์ อืม เออเฮ้ย อืมโอ้ โอ้ยเออได้ละชนะละอือตาย อี พี อี พี เออ เนี่ยครับ กี้ก็เจอซอมบี้ต่อยไปแล้วครับอันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับอย่างนั้นนะครับไปเถอะ <laughs> เราไม่ต้องรีวิวเลยเสียเวลา รีวิวเซิร์ฟแคสนี่มันยากจริงครับแม่งเอาการเอาชีวิตรอดนี่เป็นโคตรยากเลยเซิร์ฟนี้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเกือบตก เกือบตกแล้วครับนี่อะไรเนี่ย อ่าสรุปมึงมาทางตันเหรอครับ กระโดดข้ามไม่ได้เลยครับไม่ได้ มาเหี้ยเลยเนี่ยเฮียครับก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 ็เซิร์ฟนี้มีหลายระบบนะครับมีเอ่อถ้ากด E เนี่ยนะครับคุณจะเห็นนะครับว่า นะครับเห็นไหมครับมีหลายระบบมีหลายอย่างมากมายนะครับโอ้โหดาบเต็มมีปงมีปืนมีธงมีถอย มีทุกอย่างนะครับมันไม่เกี่ยวแล้วมีมันมีเก้าอี้ด้วยนะครับที่ผมเห็นอยู่นะมันมีเก้าอี้ด้วยนะครับ นี่มันสกายแลนด์สกายแลนด์ไม่ใช่สกายลินคนละเรื่อง นะครับก็ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ไม่รู้เหมือนกันว่าดังหรือเปล่าถ้าดังผมก็อาจจะมาแก้ให้บ่อยๆก็ได้ครับ เซิร์ฟนี้อาจจะมี part สองไม่ก็ part สามหรือไม่ก็อาจจะไม่มีเลยแม่งมีดาบเพชรด้วยที่ โอเคแล้วในนี้มีอะไรครับมีความซีวิไลอยู่ไหมครับ ไม่มี มีบางคนสงสัยก็คือซีวิไลคืออะไรกูก็ไม่รู้ มีบางคนสงสัยว่าความศรีวิไลคืออะไรครับ นะครับอันนี้ผมผมยังไม่ขอตอบนะครับผมเพราะทุกคนยังไม่รู้นะคืออะไร แม้แต่คนพูดยังไม่รู้เลย มีบางคนด่ากูด้วยนะศรีวิไลพ่อ ศรีวิไลพ่ออ๋อพ่อมีศรีวิไลอยู่ มันไม่ไม่ขำไม่เป็นไรครับไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ ไม่ขำไม่เป็นไรครับคนเล่นมุกไม่ขำเองครับไม่งั้นก็หาว่ากูบ้า แล้วมึงก็ต่อย มึงอะไรเนี่ยครับมึงกลัวกลัวเป็นยีโรบายนะมึง นี่อะไรเนี่ยขี้ นี่อะไรเนี่ยกระเป๋า กระเป๋าใส่ของ ดูสะพานที่แม่งทำแม่งโคตรเสียวตูดเลย โอ้ ขายเงินในเกมห้าสิบตัวเท่ากับ หนึ่งพัน ในเกมนะครับเด็ด เพชรฟ้าชุดละ เก้าสิบทูมึงจะบอกทำแมวอะไรครับเอิ่มผมว่าไปหาเมื่อผมใกล้ตายแล้วโอเคครับไปไปไว้เออรอให้กูตายก่อนนะครับแล้วค่อยจบคลิปนะครับไม่เกี่ยว โอเค ครับเรายังมีเหล็ก เหล็ก เฮ้ยเฮ้ยนี่มันไก่นี่นะ ไก่ไก่ ไก่น้อย แล้วเศษเนื้อไก่ก็ตกลงไปข้างล่างอีดอกเอ้ย โอเคครับแล้วหลังจาก ผมว่าเซิร์ฟนี้น่าปรับปรุงคือ spawn เนี่ยมันต้องรอห้าวิอันนี้นะอันนี้นะอันนี้น่าปรับปรุงนะครับนี่น่าปรับปรุงนะนี่น่าปรับปรุง อันนี้น่าปรับปรุงนะครับขอขอบอกไปเลยต้องปรับปรุงหน่อยนะครับ ไม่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 ใช่ไม่ด่าไม่ใช่ไม่ใช่ด่านะครับหมายถึงว่าปรับปรุง คือมึงปรับปรับปรุงเฉพาะรอห้าวินะครับจากรอห้าวิเป็นรอหนึ่งวิ รองั้นกูไม่เล่นแล้วเซิร์ฟนี้มีหลายมีหลายมันก็สวยดีนะครับ อย่างเซิร์ฟนี้ก็นั่นนะครับสกายแลนด์ที่มึงที่กูไปนะครั้งนั้นนะครับ นะครับผมก็ นี่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเฮ้ยมันมีต้นหนึ่งครับใจเย็นครับ โอเคครับผมก็ รีวิวเซิร์ฟอันนี้เลยนะครับ เราเราเอ้ย ทางไหนดีวะ โอเคครับเราเรายังไม่ได้เห็นชัดนะครับ วิ่งไม่ได้นะครับจะเสียเงินอีกหกบาทแล้วครับ มีมี creeper นะครับคิปปี้อะไรก็อัพตัวอะไรก็ได้ผมขอตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวอะไรมาให้กูก็ได้ขอตัวหนึ่ง เนอมันมีจุดสิ้นสุด map ด้วยครับไปดูนะครับอ่า จุดสิ้นสุดของเซิร์ฟเวอร์นี้คืออะไรครับเราไปดูนะ มีบางคนยังไม่รู้นะมันมีไหมนั่นนะครับตรงนั้นเลยครับคือจุดที่สุดแมปนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ อาจจะซูมให้ดูครับตรงนี้นะครับตรงนั้นนะครับตรงตรงนั้นนะครับตรงที่กูฟันเนี่ยครับเออ บางคนนะไม่เห็นนะครับผมไม่เห็น นะครับแล้วกูใกล้ตายแล้วครับก็ แล้วก็ตายอีกรอบ โอ้ย เซิร์ฟนี้แม่งโหดใช่ต้องการ แนะนำเลยครับมึงต้องรีบเก็บเงินให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะเฮ้ยแต่ผม ค่า e ซอมบี้ถึงคิปปี้ไปครับได้เงินเท่าไหร่ครับสิบแปดจุดหกสี่ อ้าวสรุปนี่กูฆ่าไปกูไม่ได้เงินเลยเหรอครับไม่เหมือนต้องได้เงินเลยครับ คราวแล้วผมได้ค่าคิปปี้ไปหนึ่งตัวนะครับได้ห้าบาทเลยครับ มันบอกว่าเก็บเงินได้จาก monster ด้วยนะครับโอเคครับขอจบตรงนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับไปเจอ โอ้คลิปหน้าเหี้ยอะไรมันมาแล้ว เอ้ย ตายตายไหมหนู ตายดิ เออ โอ้ย หายไว้พวก ส้นตีนพ่อ เจอเจอ จะเจอคลิปหน้าเจอไอ้ตัวเขียวแม่งเดินมาสะดุ้งเลย ผมสะดุ้งเลยครับโอ้คุณผู้ชมครับ โอ้ยโอ้ยเหี้ยจะตายห่าแล้วเอออย่าตายแล้วเออ ก็เกิดต่อแล้วลาก่อนสวรรค์กูไม่อยากเสียอะไรอีกแล้ว กูต้องเสียเออ แล้วกูก็เสียในที่สุด โอเคครับคุณขอจบเรื่องนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับ เอ็ม ซี Cat นะครับมันอาจจะมีคลิปต่อไปหรือไม่ก็ เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อเออพอ บ๊ายบายครับสวัสดีเจอกัน คลิปหน้านะครับ